Ada sayang, ada.
星が曇っていたらそっと笑いかけてくれない。
โอเคก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตามตัวอย่างเลยนะ อย่างแรกให้เรากดลิงก์เพลงครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ พอกดมาแล้วมันก็จะมีเพลงแล้วก็มาร์คเพลงไว้นะครับ ผมได้เพิ่มเพลงกับมาร์คเพลงไว้ให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็จะมีโทนสีให้ด้วยนะครับ คือทั้งหมดนี้นะ ก็ใครที่คัดลอกโทนสีกลับมาไม่เป็นนะครับ ก็คือตอนเราจะส่งออกคลิปนะ ก็แล้วกดโทนสีค้างครับอย่างนี้นะ เงียบแล้วกดตรงนี้กดคัดลอกมาร์คถ้าเป็นสายฟรีที่คัดลอกมาได้นะครับ ก็คือให้สายฟรีอ่านต่ออันนี้นะเห็นไหมไอ้สีแดงๆนี้นะ ก็เรากดมาที่โทนสีนะครับสีแดงๆนะ เราจะลบโทนสีไปอย่างนี้ หรือเราจะดูโฆษณานะครับ ถ้าเราดูโฆษณาใช่ไหมครับ กดมาที่สีแดงครับ อันไหนก็ได้ มาที่เอฟเฟกต์นี่ครับจำเอฟเฟกต์ยืดส่วนไปนะจำไว้นะครับแล้วกดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับ พอเพิ่มแล้วค้นหาพิมพ์คำว่ายืดส่วนเลย อ่านไหมอันที่2เห็นไหมก็ให้เรากดไปนะครับ แล้วก็เพิ่มไปนะ พอเราเพิ่มมามันก็จะขึ้นลองก่อนหรือดูโฆษณาใช่ไหมครับ ก็กดดูโฆษณาไปนะครับ โอเคนะครับ พอดูเสร็จแล้วก็กดลบไปครับอย่างนี้โอเคนั้นก็คัดลอกได้แล้วนะ โอเคแล้วกดอย่างเงี้ยค้างมาเลย กดตรงนี้คัดลอกมาแล้วกลับไปที่โปรเจกต์ที่เราใส่นะครับ ผมก็เป็นโปรเจกต์เดิมนะ พอกลับมาแล้วกดตรงนี้ครับ กดวางได้เลยครับ ไปมันก็จะวางให้เรานะเห็นไหมโอเคนะครับจากนั้นก็ผมขอลบไปนะครับ เดี๋ยวเขามาใส่ตอนส่งออกนะครับ ลบไปเลย แล้วก็เหลือแค่เพลงนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์เพลง 30 เฟรมแล้วก็ 60 เฟรมนะครับ ที่ผมใช้อยู่คือ 60 เฟรมนะ ใครที่ไม่มี 60 ก็ใช้ 30 ก็ได้นะครับ แต่ 30 ตามยากหน่อยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ใช้รูปอยู่แค่ 3 รูปนะ เป็นรูปแนวตั้งนะครับ โอเคแล้วก็มาเริ่มทำกันเลยครับ ให้เรามาที่ 10 11 กดบวกครับ เพิ่มรูปของเรามาแล้วครับโอเค พอเพิ่มมาแล้วก็ยืดมาที่ เนี่ยมาที่ 14 49 กดทะลุครับ กดยืดมาครับ โอเคแล้วก็เพิ่มใหม่ที่ 14 48 กดบวกครับ เพิ่มรูปใหม่มาเลย โอเค พอเพิ่มมาแล้วก็ยืดมาหลังสุดครับ ตรงนี้ 17 15 กดทะลุครับ กดยืดมาครับ โอเค พอยืดมาแล้วก็จะมี 2 รูปนี้ก่อนนะเห็นไหม กลับมาที่รูปแรกเลยครับ นี่ 10 11 กดทะลุครับ มาหน้านี้ครับ มาที่ซูมแล้ว แล้วก็มาร์ค1080ที่ 1158ครับ ปึ๊บ แล้วก็มาที่ 10 11 ครับ กดที่1080ครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น 1350 ครับ อย่างนี้นะที่ถูกปั๊บ โอเคแล้วก็มาตรงนี้ครับ 12 29 12 29 กด1080ครับ เปลี่ยนเป็น 1375อย่างนี้นะ1375ที่ถูกปั๊บ โอเคแล้วก็มาตรงนี้ หมดแล้วหมดแล้วครับจบแค่ตรงนี้นะมาที่อันแรกครับตรงนี้นะนี่มาเลย แล้วก็กลับมาตรงนี้ 1158ครับ1158 mark ไว้ครับ ปึ๊บmark นี้ไม่ต้องปรับครับแล้วก็มาที่1229ครับ1229กดที่ตัว y เปลี่ยนตัว y เป็น1365นะอย่างนี้ครับเตะหูปั๊บ อ่านไหมครับรูปก็เลื่อนมาข้างล่างตรงนี้เห็นไหมนี่ โอเคนะครับจากนั้นก็มาตรงนี้ครับ1320ครับกดที่ตัว y เปลี่ยนเป็น90เหมือนเดิมครับเตะหูปั๊บ แล้วก็มากึ่งกลางตรงนี้1338ครับก็ mark 90ไว้ครับไม่ต้องปรับนะ ปึ๊บแล้วก็มาที่1356ครับ1356กดที่ตัว y ครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น1280ครับอย่างนี้นะเตะหูปั๊บ โอเคแล้วก็ mark 1280ที่1412ไว้ครับ โอเคพอ mark แล้วก็เลื่อนมาด้านหลังครับด้านหลังมาตรงที่ครับเลื่อนมา1280หลังสุดครับ โอเคแล้วกลับมากึ่งกลางตรงนี้1405ครับกดที่ตัว y ครับเปลี่ยนเป็น90เหมือนเดิมครับที่ปั๊บ แล้วก็ตรงนี้1431ครับกดที่ตัว y ครับเปลี่ยนเป็น90เหมือนเดิมครับที่ปั๊บ โอเคแล้วกลับมาที่ซูมก่อนครับแล้วก็มากึ่งกลางตรงนี้1211ครับ1211มาที่กราฟครับ ให้เรากดตรงนี้ครับแล้วก็เลื่อนลงมาอย่างนี้ แล้วก็กดจุดจุดกดเปิดใช้งานไปครับ เราก็เลื่อนฝั่งซ้ายลงมาอย่างนี้ ประมาณนี้ก่อนครับแล้วก็ฝั่งขวาลงมาอย่างนี้ แล้วก็ฝั่งซ้ายครับเดี๋ยวฝั่งซ้ายเลื่อนกลับไปหน่อยนะ โอเคประมาณนี้ก่อนครับแล้วก็ฝั่งขวาเลื่อนมาชิดอย่างนี้ เนี่ยประมาณนี้ครับเดี๋ยวฝั่งซ้ายเลื่อนขึ้นมาหน่อยนะอย่างนี้ ก็ได้กราฟอย่างนี้นะพอได้กราฟอย่างนี้ให้เรากดจุดจุดครับ กดคัดลอกมาครับ แล้วก็ย้อนกลับครับมาที่อันแรกครับมาที่กราฟครับกดจุดจุดกดวางไปครับ โอเคแล้วก็มาตรงนี้ครับ1247ครับ1247แชร์ขึ้นอย่างนี้นะ เยอะไปเยอะไปครับกลับมาหน่อย เนี่ยประมาณนี้ก่อนครับแล้วก็ฝั่งขวาเลื่อนขึ้นมาอย่างนี้ แล้วกดลงมาอย่างนี้โอเคแล้วก็เดี๋ยวฝั่งซ้ายเลื่อนลงมาหน่อยครับอย่างนี้แล้วก็ฝั่งขวาเลื่อนลงมาเหมือนกันครับอย่างนี้ กดมาอย่างนี้นะโอเคก็ได้กราฟอย่างนี้นะครับโอเคพอได้กราฟอย่างนี้เราก็ย้อนกลับครับมาที่ซูมมาที่ซูม แล้วก็มาที่กึ่งกลางนะครับเนี่ยมาที่กราฟครับ อันนี้กดเจือมจุดกดปิดใช้งานไปครับ แล้วกดแค่ตรงนี้พอครับ ดีไหมแค่นี้พอนะโอเคแล้วก็ย้อนกลับครับมาที่อันแรกครับ แล้วกลับมากึ่งกลางตรงนี้ นี้ให้เรามาที่กึ่งกลางตรงนี้นะ1347ครับ1347มาที่กราฟครับ กดตรงนี้เลื่อนลงมาอย่างนี้ กดเจือมจุดคัดลอกมา แล้วก็มาวางที่1359เจือมจุดกดวางครับแล้วก็สลับกันขึ้นครับ โอเคแล้วก็1409เจือมจุดกดวางครับอันนี้ไม่ต้องสลับนะครับ แล้วก็มาด้านหลังครับ1421ครับเจือมจุดกดวางครับอันนี้ก็สลับกันขึ้นครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านหลังครับด้านหลังกดเจือมจุดกดวางครับอันนี้ไม่ต้องสลับนะครับโอเคก็เด้งเงียบนี่ เลื่อนมาอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บหายไหมแล้วตอนจบก็เด้งกลับไปอย่างนี้ปึ๊บหายปะโอเคจากนั้นก็ให้เรามารูปที่2เลยครับ1448ครับกดที่รูปครับมาหน้านี้ครับมาที่ซูมเหมือนเดิมครับ แล้วก็ mark 1080 1448ไว้ครับปึ๊บแล้วก็มาตรงนี้1526ครับ1526กดที่1526กด1080ครับเปลี่ยนเป็น1440ครับอย่างนี้นะที่รูปปั๊บ ปึ๊บแล้วก็มาตรงนี้ 16 20ครับ กดที่1,400ครับ เปลี่ยนเป็น500ครับเทปั๊บ แล้วก็เลื่อนมาหลังสุดครับ หลังสุดกดที่500ครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น 1135อย่างนี้นะเทปั๊บ เลื่อนมา1,100หลังสุดครับ โอเค มาที่กึ่งกลางอันไหนก็ได้ มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ กดเจือมจุดคัดลอกมาครับ แล้วกดเจือมจุดอีกทีนึงครับ กดวางทุกเฟรมไปครับ เป็นกราฟเดิมทั้งหมดครับ อย่างนี้เห็นไหมโอเค แล้วก็ย้อนกลับครับ มาที่อันแรกครับ แล้วก็มาที่ 14 48 mark ไว้ครับ ปึ๊บ mark นี้ไม่ต้องปรับครับ แล้วก็มาตรงนี้ 15 38 ครับ กดที่ตัว Y ครับ เปลี่ยนจาก 960 เป็น 1335 อย่างนี้นะเทปั๊บ แล้วก็ mark 1335 เนี่ย ตาม mark แดงไปครับ ตรงนี้ด้วย 16 12 mark ไว้ครับ ปึ๊บ แล้วก็ 16 30 mark ไว้ครับ ปึ๊บ โอเค แล้วกลับมาที่ 15 55 นี่เห็นไหม กดที่ตัว Y ครับ เปลี่ยนเป็น 90 เหมือนเดิมครับเทปั๊บ แล้วก็ตรงนี้ 16 20 กดที่ตัว Y เปลี่ยนเป็น 90 เหมือนเดิมครับเทปั๊บ แล้วก็เลื่อนมาหลังครับ ด้านหลังกดที่ตัว Y ครับ เปลี่ยนเป็น 90 เหมือนเดิมครับเทปั๊บ เลื่อนมา 90 หลังสุดครับ โอเค แล้วก็มาที่กึ่งกลางนะครับ มาที่กราฟครับ กดตรงนี้เลื่อนลงมาอย่างนี้ กดจุดจุดคัดลอกมาครับ แล้วกดจุดจุดอีกทีนึงครับ กดวางทุกเฟรมปั๊บ แล้วก็มาเปลี่ยนกราฟตรงนี้ 15 49 กดสลับเป็นขึ้นครับ แล้วก็ 16 16 ครับ กดสลับเป็นขึ้นครับ แล้วก็สุดท้ายครับ 16 46 ครับ กดสลับเป็นขึ้นครับ โอเค ก็เด้งมาอย่างเงี้ยแปลว่าตูมมานะ ฟืบแล้วเด้งเห็นไหมเงี้ย ปึ๊บปึ๊บหายปะปึ๊บแล้วก็จบนี่เห็นไหมโอเคจากนั้นก็ให้เรากลับมารูปเดิมครับ14 48นี่ครับ กดที่รูปแล้ว มาที่เอฟเฟกต์แล้ว กดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับ มาที่การเบียดเบียนเลื่อนมาข้างล่างครับ ใส่ท้ายครับ กดแล้วเพิ่มมาเลย แล้วก็เปิดกระจกเงาครับ โอเคเราก็เอฟเฟกต์ต่อไป มาที่แอปแปลงครับ แล้วก็ใส่แกว่งครับ กดแล้วเพิ่มมาเลย มาที่มุมหนึ่งครับ กดลบ30 เปลี่ยนเป็นลบ4ครับเทปั๊บ มาที่มุม2ครับ กดที่30 เปลี่ยนเป็น4ครับ อันนี้ไม่ลบนะครับเทปั๊บ โอเคเราก็เอฟเฟกต์ต่อไป ให้เรามาที่ย้ายแปลงเหมือนเดิมครับ แล้วก็ใส่สันนะครับนี่ กดแล้วเพิ่มมาเลย มาที่มุมครับ กด45 เปลี่ยนเป็น 90 ครับเทปั๊บ มา 90 14 48แบบ ปึ๊บแล้วก็มาที่ 15 27 กด 90 ครับ เปลี่ยนเป็น0นะครับเทปั๊บ แล้วก็ mark 0ตัวนี้ด้วยครับ นี่ครับ มาที่ 1607 mark 0ครับ ปึ๊บไม่ต้องปรับนะ แล้วก็เลื่อนมาหลังครับ ด้านหลังกดเลข0ครับ เปลี่ยนเป็น214ครับเทปั๊บ เลื่อนมา24หลังสุดแล้ว โอเค มาที่กึ่งกลางหลังครับ มาที่กราฟครับ กดตรงนี้เลื่อนมาอย่างนี้ นี่ครับ แค่นี้พอนะ โอเค แล้วก็ย้อนกลับครับ เอฟเฟกต์ต่อไปเอ้ย ไม่เอฟเฟกต์ต่อไปดิ มาที่ความถี่นะ กดเลข2ครับ เปลี่ยนเป็น 1.2 ครับเทปั๊บ แล้วก็มาที่ขนาดครับ กด 25 เปลี่ยนเป็น 46 ครับเทปั๊บ mark 46 ที่ 1606 ไว้ครับ ปึ๊บ เราก็เลื่อนมาหลังครับ ด้านหลังกด 46 ครับ เปลี่ยนเป็น 149เทปั๊บ เลื่อนมา 149 หลังสุดครับ โอเคมาที่กราฟครับกดตรงนี้เลื่อนมาอย่างนี้ เยอะไปเยอะไปครับกลับมาหน่อย โอเคประมาณนี้ครับแล้วก็อันล่างครับเลื่อนมาอย่างนี้ เนี่ยประมาณนี้พอครับก็ได้กราฟอย่างนี้นะโอเคแล้วก็เฟกต่อปั๊บ มาที่ blur ครับใส่ blur เคลื่อนไหวครับกดแล้วเพิ่มมาเลย กดเลข1ครับเปลี่ยนเป็น 1.4 ครับที่ปั๊บ แล้วก็เฟกต่อปั๊บ มาที่ค้นหาพิมพ์คำว่ากระจกเงานะ อ่านปะอันแรกแล้วกดแล้วเพิ่มมาเลย มาที่อันฟ้า mark 100ที่ 1538ครับ ปึ๊บแล้วก็ 1630 mark 100ครับ ปึ๊บแล้วกลับมาที่ 1448ครับกด100ครับเปลี่ยนเป็น0ครับที่ปั๊บ แล้วก็ตรงนี้ 1612ครับกด100เปลี่ยนเป็น0ครับที่ปั๊บ แล้วก็เลื่อนมาหลังสุดครับหลังสุดกดที่100เปลี่ยนเป็น0ครับที่ปั๊บ เลื่อนมาศูนย์หลังสุดครับ โอเคมาที่กราฟครับกดตรงนี้เลื่อนมาอย่างนี้ แล้วก็เลื่อนนี้มาอย่างนี้ อ่านไม้กราฟอย่างนี้นะกดจุดจุดคัดลอกมาครับ แล้วก็กดจุดจุดอีกทีนึงครับกดวางทุกเฟรมปั๊บ ก็เป็นกราฟลงหมดครับอย่างนี้นะก็เป็นอย่างนี้ ฟืบอ่านบ้านเนี้ยฟืบแล้วก็ฟืบฟืบโอเคจากนั้นก็ให้เราตัดรูปครับรูปแรกพอนะก็คือรูปนี้ 1412เนี่ยตัดตาม mark แดงไปครับจนถึงหน้าสุดเลยนะอย่างนี้ ตัดไปเลยนะครับอย่างนี้นะโอเคพอตัดหมดแล้วก็อย่าลืมยืด1วิครับใครที่ขี้เกียจนะไม่ต้องยืดก็ได้นะครับส่วนใครที่อยากยืดครับก็ยืดได้นะก็ mark แดงอยู่ที่ 11.05 เลื่อนมาที่ 11.06 กดรูปเท่าไหร่ครับอันนี้กดยืดมา1วิมันก็ยืดมาแล้วนะแล้วก็ให้เราครับยืด1วิทั้งหมดนะครับที่เราตัดรูปมาเมื่อกี้นะครับโอเคนะครับผมขอตัวไปยืดมาก่อนนะ ไป โอเคพอยืดมาแล้วกลับมาที่รูปแรกครับท่อนแรกเลย10 11กดรูปครับมาที่เฟกครับกดเพิ่มเฟกครับ ใส่ท้ายได้ไหมครับเปิดกระจกเงาครับแล้วก็เฟกต่อปั๊บ ใส่สารอันได้ไหม มาที่มุมครับกด45เปลี่ยนเป็น90ครับที่ปั๊บ มา90 10 11ปั๊บ ปึ๊บแล้วก็เลื่อนมาหลังครับด้านหลังกดที่90เปลี่ยนเป็นลบ90ครับอย่างนี้นะที่ปั๊บเลื่อนมาลบ90ไว้ที่ 94.9 แล้วปล่อยนะ มาร์กอยู่แค่ตรงนี้ครับไม่อยู่หลังสุดนะเห็นไหม โอเคเราก็มาที่ความถี่ครับกดเลข2ครับเปลี่ยนเป็น 0.35 ที่ปั๊บ แล้วก็มาที่ขนาดครับกด25เปลี่ยนเป็น0ครับที่ปั๊บ มาหลังเทียบเลื่อนมาร์ก0เหมือนเดิมครับ 94.5 นะเอ้ย 94.9 เลยพูดผิดเนี่ยแล้วปล่อยครับโอเคแล้วกดเลข0ครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น94ครับเนี่ย94ที่คูปั๊บ เลื่อนมา94ไว้หน้าสุดแล้ว โอเคเราก็ไปต่อปั๊บ ใส่แกว่งอันได้มั้ย มาที่ความถี่ครับกดเลข2ครับเปลี่ยนเป็น 1.11 ครับที่ปั๊บมาที่มุม1ครับกดลบ30เปลี่ยนเป็นลบ4ครับที่ปั๊บมาหลังเทียบเลื่อนมาลบ4หน้าสุดครับ แล้วกดลบ4ครับเปลี่ยนเป็น0ครับที่ปั๊บเลื่อนมา0ไว้ที่ 94.9 เหมือนเดิมครับ เนี่ยแล้วปล่อยนะโอเคแล้วก็มาที่มุม2ครับกด30เปลี่ยนเป็น4ครับอันนี้ไม่ลบนะครับที่ปั๊บ มาหลังเทียบเลื่อนมา4หน้าสุดครับ แล้วกดเลข4ครับเปลี่ยนเป็น0ครับติวปั๊บเลื่อน mark 0ไว้เหมือนเดิมครับ 94.9 นะ นี่ครับแล้วปล่อยเลย โอเคแล้วมาที่ fade ครับกดเลข0ครับเปลี่ยนเป็นเลข1ครับติวปั๊บ โอเคเราก็เฟกต่อปั๊บ ใส่เบอร์เคลื่อนไหวได้ไหม กดเลข1ครับเปลี่ยนเป็นเลข2ครับติวปั๊บ โอเคมาหน้าเฟกนี้ครับกดตรงนี้ครับคัดลอกมาครับ แล้วก็ตั้งแต่รูปนี้ครับ 11:05 กดทะลุค้างครับ แล้วก็จนถึงรูปนี้ 14:12 ครับกดทะลุแล้ว แล้วก็อีก5รูปนะครับกดมาแล้วครับ1 2 3 4 5นี่เห็นปะทั้งหมดนี้ครับกดตรงนี้เห็นไหมครับก็มี7 layer นะของใครมีเยอะกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ครับก็คือกดผิดนะครับลองกดดูดีๆนะ โอเคแล้วกดลูกศรนะครับติ๊กออกให้หมดครับ ติ๊กเขียวที่เฟกไว้ครับแล้วก็วางแป๊บ โอเคก็เป็นอย่างนี้ เด้งมาปื๊บบ้านเนี้ยปื๊บปื๊บแล้วก็มาตรงนี้ 11:40 กดทะลุครับกดจุดจุดกดพลิกนะครับ โอเคก็เป็นอย่างนี้นะ ปื๊บแล้วก็สลับแล้วกลับมาอย่างนี้ไหมกลับมาเด้งขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ทูมาปุ้งอันนี้ไหม ปุ้งโอเคจากนั้นก็มาที่736กดบวกครับให้เราเพิ่มรูปเดิมครับก็คือรูปนี้ นี่ไหมเพิ่มมาแล้วโอเคพอเพิ่มมาแล้วเริ่มมาข้างล่างแล้วครับตรงเพลงก็ได้ครับนี่แล้วปล่อยเลย โอเคเราก็ยืดมาที่ 10 1 2ครับกดทะลุครับกดยืดมาครับ โอเคแล้วก็มาหน้านี้ครับมาที่ซูมแล้ว กด 1080ครับเปลี่ยนเป็น668ครับอย่างนี้นะติ๊กปั๊บแล้วก็ mark 668ที่807ครับ ปึ๊บแล้วก็มาที่913ครับกด668ครับเปลี่ยนเป็น425นะอย่างนี้ครับติ๊กปั๊บแล้วก็เลื่อนมาหลังครับตอนหลังกด425เปลี่ยนเป็น1370ครับติ๊กปั๊บ เลื่อนมา1370หลังสุดครับ โอเคมาที่อันแรกครับแล้วก็มาตรงนี้นี่ครับมาที่913ครับ913 mark ไว้ครับ ปึ๊บ mark นี้ไม่ต้องปรับนะแล้วก็มาที่736กดที่ตัว x ครับเปลี่ยนตัว x เป็น1414อย่างนี้เห็นไหม1044ครับอย่างนี้นะที่ถูกปั๊บ โอเคแล้วก็มาที่กึ่งกลางครับมาที่กราฟครับกดตรงนี้เลื่อนมาอย่างนี้ เนี่ยแค่นี้พอนะแล้วก็กดจุดคัดลอกครับโอเคแล้วก็ย้อนกลับครับมาที่ซูมแล้ว แล้วก็มาที่กึ่งกลางตรงนี้825มาที่กราฟครับกดจุดกดวางครับ แล้วก็มาที่กึ่งกลางหลังครับด้านหลังใช้กราฟลงอย่างนี้ โอเคแล้วก็มาย้อนกลับครับย้อนกลับไปทีนึงครับมาที่เฟกครับ กดเพิ่มเฟกครับ มาที่ 3D ครับใส่ pick layer ครับอันนี้กดแล้วเพิ่มมาเลย มาที่อันแรกครับมาหนึ่งทีครับเลื่อน mark ศูนย์หน้าสุดครับ แล้วก็เลื่อนมาหลังครับด้านหลังมาหนึ่งทีครับเลื่อน mark ศูนย์หลังสุดครับ โอเคแล้วกลับมาที่851ครับ851กดเลขศูนย์ครับเปลี่ยนเป็น 191.7 ครับอย่างนี้นะที่ปั๊บ โอเคแล้วก็มาที่กึ่งกลางนะครับมาที่กราฟครับใช้ครับขึ้นอย่างนี้ มาที่กึ่งกลางหลังครับใช้ครับอันนี้ โอเคแล้วก็ย้อนกลับครับแล้วก็เฟกต่อปั๊บใส่เบอร์เคลื่อนไหวอันเดิมครับ แล้วก็เฟกต่อไปแล้ว ใส่สารอันเดิมครับ มาที่มุมครับกด45เปลี่ยนเป็น90ครับเทคูปั๊บมาตรงที่ครับเริ่มมา90หน้าสุดแล้ว เราก็เริ่มมาหลังครับด้านหลังกดที่90เปลี่ยนเป็นลบ75นะเนี่ยลบ75ที่ปั๊บเริ่มมาลบ75หลังสุดแล้ว โอเคมาที่ความถี่ครับกดเลข2ครับเปลี่ยนเป็น 0.5 เทคูปั๊บ แล้วก็มาที่ขนาดครับกด25เปลี่ยนเป็น0ครับเทคูปั๊บ มาตรงที่ครับเริ่มมา0หลังสุดแล้ว โอเคแล้วก็มาตรงนี้736กดเลข0ครับเปลี่ยนเป็น64ครับเนี่ย64ที่คูปั๊บ โอเคเราก็เฟกต่อปั๊บ ใส่แกว่งอันเดิมครับ มาที่ความถี่ครับกดเลข2ครับเปลี่ยนเป็น 0.8 ครับเทคูปั๊บ มาที่มุม1ครับกดลบ30เปลี่ยนเป็นลบ 2.5 อย่างนี้นะนี้ครับลบ 2.5 ที่ปั๊บ แล้วก็มาร์ค736ไว้ครับ ปึ๊บเราก็เลื่อนมาหลังครับด้านหลังกดลบ 2.5 เปลี่ยนเป็น0ครับที่ปั๊บเลื่อนมาสู่หลังสุดละ โอเคมาที่มุม2ครับกด30ครับเปลี่ยนเป็น0ครับที่ปั๊บ มาทีครับเลื่อนมาสู่หลังสุดครับ โอเคแล้วกลับมาตรงนี้736กดเลข0ครับอันนี้เปลี่ยนเป็นเลข2พอนะที่ปั๊บ โอเคเราก็เอฟเฟกต่อไปแล้วครับ ใส่แกว่งมาอีกครับอันเดิมไหมนะ มาที่ความถี่ครับกดเลข2ครับเปลี่ยนเป็น 1.3 ครับที่ปั๊บ มาที่มุม1ครับกดลบ30เปลี่ยนเป็นลบ10ครับที่ปั๊บ มาที่มุม2ครับกดที่30ครับอันนี้เปลี่ยนเป็น5ครับอย่างนี้นะที่ปั๊บ โอเคเราก็เอฟเฟกต่อปั๊บ ใส่สั่นอันเดิมนะเพิ่มมาเลย มาที่ความถี่แล้วครับกดเลข2ครับเปลี่ยนเป็น 1.11 ครับที่ปั๊บ มาที่ขนาดครับกด25เปลี่ยนเป็น100แล้วที่ปั๊บ โอเคก็มาอย่างนี้ ฟืบนี้ไปแล้วก็ลงไปอย่างนี้ ปึ๊บแล้วก็หมุนมาแล้วก็ตู้มมาเห็นไหม ปุ้งโอเคจากนั้นก็มาที่00วิกดบวกครับเพิ่มรูปของเรามาแล้วครับโอเคพอเพิ่มมาแล้วก็เริ่มมาข้างล่างครับตรงเพลงไงนะ โอเคแล้วก็ยืดมาตรงนี้10 1 2ครับกดเพิ่มครับกดยืดมาครับ โอเคมาหน้านี้ครับมาที่ซูมครับ มาร์ค1080ที่313ครับปึ๊บแล้วก็มาที่00วิครับกด1080ครับ เปลี่ยนเป็น1850ครับเทคูปั๊บ แล้วก็มาที่กึ่งกลางครับมาที่กราฟครับใช้กราฟนี้โอเคแล้วก็ย้อนกลับครับย้อนกลับไปทีนึงครับมาที่เอฟครับกดเพิ่มครับใส่ท้ายได้ไหมเปิดกระจกเงาครับ แล้วก็เอฟเฟกต่อปั๊บ ใส่สารอันเดิมครับ มาที่มุมครับกด45เปลี่ยนเป็นลบ180ครับ เนี่ยเทคูปั๊บแล้วก็เลื่อนมาหน้า มาตรงที่ครับเลื่อนมาลบ180หน้าสุดครับ แล้วก็เลื่อนมาหลังครับ นี่ครับหน้าหลังนี่นะกด180ครับเปลี่ยนเป็น90ครับเทคูปั๊บเลื่อนมา90หลังสุดครับ โอเคแล้วก็มาที่ความถี่ครับกดเลข2ครับเปลี่ยนเป็น 0.91 ครับเทคูปั๊บ มาที่ขนาดครับกด25เปลี่ยนเป็น20ครับเทคูปั๊บโอเคเราก็เอฟเฟกต่อปั๊บใส่แกว่งอันเดิมครับ มาที่ความถี่ครับกดเลข2ครับเปลี่ยนเป็น 1.35 ติวปั๊บ มาที่มุม1ครับกดลบ30เปลี่ยนเป็นลบ 1.9 ติวปั๊บ แล้วก็มาที่มุม2ครับกดที่30ครับเปลี่ยนเป็น 1.9 อันนี้ไม่ลบนะครับติวปั๊บ แล้วก็มาที่เฟดครับกดเลข0ครับเปลี่ยนเป็นเลข1ครับติวปั๊บ โอเคเราก็เฟกต่อปั๊บ ใส่เบอร์เคลื่อนไหวได้ไหม โอเคเราก็เฟกต่อปั๊บ มาที่ค้นหาพิมพ์คำว่าคีย์ความสว่างนะ อันนี้ไหมอันที่2นี่เห็นไหมกดแล้วเพิ่มมาเลย มาที่ต่ำครับ ลืมบอกถ้าใส่ฟรีเพิ่มครับก็ดูโฆษณาเหมือนเดิมนะ พอดูเสร็จแล้วก็มาตรงนี้313มาร์ค0ครับปึ๊บแล้วก็มาที่00วิกดเลข0ครับเปลี่ยนเป็นเลข1ครับติวปั๊บมาที่กึ่งกลางมาที่กราฟครับใช้กราฟนี้ โอเคก็จะมาอย่างนี้ ฟืบนี้ไหม แล้วก็เด้งไปเด้งไปเรื่อยครับจนถึงตอนนี้ก็มาอย่างนี้ ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บตุ้มเห็นไหม มาที่736กดรูปบนครับอันนี้ มาหน้านี้ครับมาอันที่3เนี่ยครับเปิดเงาไปครับ แล้วก็มาที่อันฟ้ากด100ครับเปลี่ยนเป็น35ติวปั๊บ มาที่ตำแหน่งครับกดที่ตัวครับเปลี่ยนตัวเป็น19แล้วก็เปลี่ยนตัว y เป็น24ครับเนี่ยติวปั๊บ โอเคแล้วก็มาตรงนี้ต่อครับ เนี่ยมาที่920กดบวกครับเพิ่มสี่เหลี่ยมเข้ามาครับ มาหน้านี้ครับมาที่ซูมครับกดที่ตรงนี้ครับขาวๆเนี่ยกดมาแล้ว มีอันบนกับล่างใช่ไหมครับมากดที่ตรงนี้ครับนี่ เปลี่ยนจาก200เป็น4,580ครับติวปั๊บ แล้วก็กด200ตรงนี้ครับกดมาแล้ว เปลี่ยนจาก200เป็น 8,130ครับอย่างนี้นะติวปั๊บ โอเคแล้วกดกลับตัวนี้เหมือนเดิมครับ ปึ๊บแล้วก็มาตัดที่ยืดมาที่1156ครับ1156กดที่สี่เหลี่ยมครับกดยืดมาครับ โอเคแล้วก็มาที่เฟกครับ กดเพิ่มเฟกครับ ใส่ท้ายได้ไหมครับเปิดกระจกเงาครับแล้วก็เฟกต่อปั๊บ มาที่การบิดครับให้เราใส่วาร์ปขึ้นครับอันนี้ กดแล้วเพิ่มมาแล้วครับสายฟรีก็ดูโฆษณาเหมือนเดิมครับโอเคนะครับพอดูเสร็จมาที่เฟซครับมาตรงที่ครับเริ่มมาศูนย์หน้าสุดครับ แล้วก็มาที่10 11ครับกดเลข0ครับเปลี่ยนเป็น 1.03 ครับเทหูปั๊บแล้วก็เริ่มมาหลังครับด้านหลังกด103ครับเปลี่ยนเป็น2ครับเทหูปั๊บเริ่มมา2หลังสุดครับ โอเคแล้วก็มาที่กึ่งกลางหน้ามาที่กราฟครับชาร์ปลงอย่างนี้ มาที่กึ่งกลางหลังครับชาร์ปขึ้นอันนี้ โอเคย้อนกลับครับมาที่มุมครับกดเลข0ครับเปลี่ยนเป็นลบ135เทหูปั๊บ แล้วก็มาที่ระยะห่างครับกด20เปลี่ยนเป็น10พอครับเทหูปั๊บ โอเคเราก็มาที่ขนาดครับกดเลข4ครับเปลี่ยนเป็น0ครับเทหูปั๊บ มาทางที่ครับเลื่อนมา0หน้าสุดครับ โอเคเราก็เลื่อนมาหลังครับด้านหลังก็มาทางที่ครับเลื่อนมา0หลังสุดครับ โอเคแล้วกลับมาตรงนี้10 11กดเลข0ครับเปลี่ยนเป็น 6.8ครับเทหูปั๊บ โอเคมาที่กึ่งกลางนะครับมาที่กราฟครับใช้กราฟอันนี้ มาที่กึ่งกลางหลังครับใช้กราฟอันนี้ โอเคย้อนกลับครับ มาที่มุมวาร์ปครับกด90เปลี่ยนเป็น180ครับเทหูปั๊บ กดจุดทำซ้ำครับ มี2อันใช่ไหมครับกดอันที่2แล้ว มาที่มุมครับ กดลบ135เปลี่ยนเป็นลบ58.5นะนี่ครับลบ58.5ที่ปั๊บ โอเคแล้วก็มาที่มุมวาร์ปครับ กด180ครับ เปลี่ยนเป็น10ครับเทปั๊บ โอเคเราก็เฟกต่อปั๊บ เลื่อนมาข้างล่างครับ มาที่อื่นๆครับเนี่ย ให้เราใส่ข้างล่างพื้นหลังครับอันนี้ กดแล้วเพิ่มมาเลย แล้วเลื่อนไปข้างบนวาร์ปขึ้น2อันครับ เนียบแล้วปล่อยนะ โอเคก็มาอย่างนี้ ปึ๊บอันนี้ไหม ปึ๊บโอเคจากนั้นก็มาที่10 11กดบวกครับ เพิ่มสี่เหลี่ยมเข้ามาครับ แล้วก็มาตัดที่ 11 06 กดที่สี่เหลี่ยมกดตัดโอเคแล้วก็กดที่สี่เหลี่ยมกดจุดจุดกดยืดไปยังพื้นที่องค์ประกอบครับ ก็จะพอดีจอครับมาที่เฟกครับกดเพิ่มเฟกครับใส่เข้าพื้นหลังอันเดิมครับแล้วก็เฟกต่อปั๊บใส่ท้ายเดิมครับ มาที่ขอบตัดครับมาร์ก1011ปั๊บ ปึ๊บแล้วก็เลื่อนมาหลังครับด้านหลังกด1000ครับเปลี่ยนเป็น 2.045 อย่างนี้นะตึ้งปั๊บ เลื่อนมาร์ก245หลังสุดครับ โอเคมาที่กราฟครับ ใช่ครับอย่างนี้ ย้อนกลับครับเปิดกระจกนะครับโอเคเราก็เอฟเฟกต์ต่อปั๊บ มาที่สีและแสงครับให้เราใส่ความอิ่มตัวแบบนี้นะกดแล้วเพิ่มมาเลย กดเลข0ครับเปลี่ยนเป็นลบ100ครับเตึ้งปั๊บโอเคเราก็เอฟเฟกต์ต่อปั๊บ มาที่ค้นหาพิมพ์คำว่า warp แบบ fractal นะครับนี่ไหมแรกเห็นไหมกดแล้วเพิ่มมาแล้ว สายฟรีก็ดูโฆษณาเหมือนเดิมนะพอดูเสร็จมาที่ขนาดครับกด200ครับเปลี่ยนเป็น0ครับเตึ้งปั๊บ มาตรงนี้ครับเริ่มมาร์กศูนย์หลังสุดครับ ปึ๊บแล้วก็มาที่10 11กดเลข0ครับเปลี่ยนเป็น 1.485 อย่างนี้นะเตึ้งปั๊บ โอเคมาที่กึ่งกลางครับมาที่กราฟครับกดตรงนี้เราก็เลื่อนมาอย่างนี้ เนี่ยแค่นี้พอนะก็เป็นอย่างนี้นี่ ปึ๊บหายไปโอเคแล้วก็ย้อนกลับครับเลื่อนมาข้างล่างครับมาที่ octave ครับกดเลข6ครับเปลี่ยนเป็นเลข3ครับ เทปปั๊บ โอเคแล้วก็เฟกต่อปั๊บ มาที่ภาวะและขอบครับ ให้เราใส่การสแกนเรืองแสงครับอันนี้เห็นไหมกดแล้วเพิ่มมาแล้ว สายฟรีก็ดูโฆษณาเหมือนเดิมนะ มาที่ค่าเกณฑ์ครับกด50ครับเปลี่ยนเป็น 0.2 ครับเทปปั๊บ มาร์ค 0.2 10 11ปั๊บ ปึ๊บแล้วก็เลื่อนมาหลังครับด้านหลังกด 0.2 ครับเปลี่ยนเป็น1ครับเทปปั๊บเลื่อนมาร์ค1หลังตัวครับ โอเคแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ มาที่ blur ครับให้เราใส่ blur ซูมนะเนี่ย blur แบบซูมนี่เห็นไหมกดแล้วเพิ่มมาแล้ว สายฟรีก็ดูโฆษณาเหมือนเดิมนะโอเคนะครับเราไม่ต้องปรับอะไรมาปล่อยไว้อย่างงี้นะ โอเคเราก็ย้อนกลับครับมาหน้านี้ครับ มาทีครับเริ่มมาร์ก100หน้าสุดครับ แล้วปรับเป็น0ครับเริ่มมาร์ก0หลังสุดครับ โอเคกราฟไม่ต้องใส่นะก็จะมาอย่างนี้ เอาแหลกนะครับอย่างนี้ ปึ๊บนี่ปะอย่างนี้นะสวยปะ ปึ๊บโอเคจากนั้นก็กด2อันนี้ครั้งครับ เงี้ยกดตรงนี้ครับคัดลอกมาครับ แล้วก็มาวางตามผมครับ เนี่ยครับมาที่13 56กดตรงนี้ครับกดวางครับ ก็เป็นเหมือนเดิมครับอย่างนี้นะ แล้วก็ ปึ๊บโอเคจากนั้นก็มาที่ ไอ้14 48เนี่ยกดที่สี่เหลี่ยมครับอันบนนะ กดตรงนี้ครับคัดลอกมาครับ แล้วก็มาวางที่12 29นะ เนี่ย12 29กดตรงนี้ครับ กดวางครับ นี้ก็จะมีแค่นี้มาเดียวครับเห็นไหม แล้วก็ ปึ๊บปะอย่างนี้นะโอเคจากนั้นก็ให้เราไปคัดลอกโทนสีแล้วก็เอามาวางได้เลยนะครับ โอเคโทนสีก็ประมาณนี้นะครับนี่โอเคนะครับจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับให้เราบันทึกได้เลยนะครับจากนั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับอยากให้สอนแบบไหนก็ทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เลยหรือขอกันมาใน TikTok ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปนะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย บาย